โบกรามกับโบลิฟยกกรอบหน้าต่างกันยังไงนะมาดูโบกรามก่อนเลยนะโบกรามคืออะไรคือการฉีดโบท็อกซ์นี่แหละเข้าไปในกล้ามเนื้อกรามของเราเนาะกล้ามเนื้อกรามของเราอยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ย อุ้ยเปิดได้ยัง แถวๆนี้นะเออเนี่ย ประมาณแถวๆนี้นะกล้ามเนื้อกรามของเราเราทำยังไง เวลาเรากรามใหญ่ๆเช็คยังไงกัดฟัน อ่าเด้งๆขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าเป็นกล้ามเนื้อฉีดปักเข้าไปเลยจ้ะฉีดปักเข้าไปในกล้ามเนื้อกรามเลยพอกล้ามเนื้อกรามมันถูกโบท็อกซ์เกิดอะไรขึ้นมันก็อ่อนแรงนะอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงเคี้ยวอะไรอย่างงี้นะเออพอมันอ่อนแรงมันไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงไงเอออีกกล้ามเนื้อพอไม่ได้ใช้อ่ะมันก็เล็กลงอ่ะเธอเหมือนคนเป็นไม่ออกกำลังกายอ่ะเธอกล้ามเนื้อมันก็เล็กลงอ่ะคืออย่างนั้นเลยจ้ะอันนี้คือโบกรามจ้ะออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อนะต่อไปเป็นไรโบลิฟโบลิฟเนี่ยผสมโบท็อกซ์แบบเจือจางจ้ะเจือจางสองเท่าของอีโบกรามนี่แหละนะฉีดเข้าไปที่ไหน ฉีดเข้าไปที่หนังแท้นะตามแนวนี้เลยนะหลายๆแถวเนี่ย นะฮะฉีดตื้นกว่าฉีดไปที่ชั้นหนังแท้ ฉีดให้ได้ผลต้องฉีดยังไงฉีดเป็นตุ่มๆขาวๆและตุ่มขาวๆนั้นต้องอยู่อย่างน้อยสิบนาทีนะจ๊ะฉีดเข้าไปเกิดอะไรขึ้นไฟโบรบลาสหรือว่าอีตัวสร้างคอลลาเจนน่ะมันมีการหดตัวนะพอมันมีการหดตัวหนังตรงแถวๆนี้ที่มันดูอย่างคล้อยนี่แหละค่ะมันก็เลยดูกระชับขึ้นนะทำให้หน้าดูเราดูกระชับขึ้นดูยกขึ้นนะจ๊ะถ้าหมอที่เขาเก่งๆเขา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 ฉีด ไล่ไล่ลำดับความเข้มข้นน่ะทำให้มันดึงจากบนจากจากจากล่างขึ้นบนน่ะเธอถ้าหมอเขาฉีดเป็นเขามีฝีมือนะทีนี้เราก็มาดูต่อว่าอันไหนอยู่นานกว่ากันนะฉีดเข้าไปในกรามอ่ะเธอต้องรอหนึ่งเดือนก่อนถึงจะเห็นผลนะแล้วมันอยู่ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะจ๊ะเห็นผลชัดเจนที่สองเดือนส่วนโบลิฟนะเห็นผลทันทีเลยถ้าหมอคนที่ฉีดเป็นนะเธอ ส่องไปหนึ่งข้างที่ทำเสร็จไปหนึ่งข้างเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ทำคือต้องเห็นหน้ายกขึ้นทันทีนี่แสดงว่าฉีดเป็นนะคะเออประมาณนี้นะคะอยู่ได้กี่เดือนโบลิฟอะโบลิฟอยู่ไม่นานนะคะเธออยู่ได้แค่สามเดือนแต่ถ้าจะเป็นโบกรามอยู่อยู่สี่ถึงหกเดือนมันอยู่นานกว่าแล้วมันก็อีโบกรามนะมันมันจะเห็นหน้าว่าเรียวมากกว่าแต่โบกรามข้อเสียคืออะไรบางคนแก้มตอบเธอบางคนฉีดเข้าไปแล้วแก้มตอบนะแก้มตอบในคนไหนคนที่โหนกสูงๆเธอมันจะเป็น แก้มตอบได้นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แล้วก็คนที่หน้าหย่อนหย่อนนะเธอหน้าจะหย่อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นหน้าหย่อนหย่อนนะเธอต้องต้องต้องโบลิฟแทนโบกรามนะใครจะประเมินให้ได้เธอประเมินเองก็ไม่รู้หรอกค่ะสุดท้ายเธอก็ต้องให้หมอประเมินให้นะว่าฉีดโบกรามหรือว่าโบลิฟดีนะบางคนต้องทำทั้งสองอย่างเลยนะจ๊ะเออฉีด